สิบอันดับคำสาบอาท่านรอบโลกที่ทุกคนอาจจไม่เคยหูมาก,ก่อนหากพองว่าอาจจะมีคนลุกแน่นอนในโลกของพวกเฮามีเลื้องลึกหลับมากมายและหนึ่งในนั้นก็คือคำสาบบอกว่าจะสถิตอยู่กับสิ่งของหรือสถานทีซึ่งทั้งแม้เวลาจะผ่านไปดดนานสํใไแต่ก็ยังสามารถลอกลอนจนเป็นที่ก้าวข้ามจนถึงปัจจุบันและสิบคำสาบอาท่านนั้นจะเป็นแบบใดเอาไปฟังพร้อมๆกันเลย อันดับที่10 Sport i l l u s t r a t e c o เวอร์จเป็นตำนานเมืองของอเมริกาที่เสือรวาหากบุคคลหรือทีมงานใดที่มีโอกาสขึ้นปกวาลสารนกีฬาสปอร์ l อิลัสเตดก็จะนำมาสิ่งโซคายหรือประสบการณ์โซคายทางในเรื่องอุบัติเหตุโลคหายที่เกิดผู้นั้นบาดเจ็บและตายใดจากการวิเคราะห์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสรุปว่าคนที่ขึ้นปกวารสารนนี้และได้รับโซคายนั้นนีเพียง37เท่านั้น อันดับที่เกาเบอร์โมลณนศะกู 0, และเล็ดแปดอีเก่าตกเป็นเบอร์โทรแวบค้มประเทศเป็นไม้เล็โทรศัพท์เครือข่ายโมบิเทลในเปงกเร,รียที่ออกตั้งแต่ต้นศตวรรษที่สองพันซึ่งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่ผู้ใส่ไม้เลขกนี้เสียชีวิตทุกรลยโดยสายเหตุการตายนั้นบบปกติเหลืองที่เป็นแหงบาดานใจให้กับผู้กำกับคนไทยสร้างเรื่องเก่าๆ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 ต่อติดต,ตายในปีสองัีสองด้วย อันดับที่แปลเชนโอหรือต้นโอทึกลามด้วยโซต้นโอทึกลามโซเป็นตำนานเก่าแก่ของอันสันสแตนฟอร์ดเซอร์ประเทศอังกฤษที่กล่าวถึงการที่ตายเพราะคำสาบโดยต้นไมโอโดยคำสาบนี้เริ่มต้นขึ้นในฤดูใบไม้ร่วงในปี1 8 2 1เมื่อเอิร์นแฮงซ์สบิลลีหนึ่งในตระกูลคุณน,นางในระหว่างทางมียิงสลากคนหนึ่งปรากฏตัวบนถนนยิงสลาก้อเงินจากเอิร์นแต่เอิร์นกับบโให้ เทมอย่างดาเดทาให้ทราบแสงยิงสลาจึงได้ทราบแสงว่าเมื่อกิ่งการซาก่าต้นไมโอที่เก่าแก่ในที่แห่งนี้ตกบนพื้นเบื้องล่างเมื่อใดเมื่อนานสมชิกฐ์ตะปูนเอิญของฐานจะต้องตายคืนนั้นเองได้เกิดพายุกระนำเดชให้กิ่งการของต้นไมโอที่มีอายุเก่าแก่หักลม้ลมลงและคืนนั้นเองสมชิก์ของคนในครบอบคัวเอิญก็ได้ตายลงย่างลึกลับปัจจุบันยังสามารถพบต้นไมโอ ที่กลามโซเล่านีไดในป่าไกดเอาสตันไกกับทางเขาคงส่วนเอาสตันทาวเวอร์อันดับที่เจ็ดออกัสคำสาบเดือนสิงหาเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในรัเสเซียโดยในเดือนสิงหาของทุกๆปีนั้นรัเสเซียมักจะเกิดเหตุการณ์ผิดปกติดานหลบเกิดขึ้นตลอดหลายฝ่ายพยายามวิเคราะห์ถึงสาเหตุปรากฏการณ์นี้เสือกันว่าเดือนสิงหาเป็นเดือนที่มีวันหยุดยาวของรัเสเซียเปิดให้ผู้โปรการหไฮ ใส่ประโยต์อันนี้ก็การไฮหรือเรื่องเนื้อธรรมศาสตร์ที่ดวงประเทศมีตำแหน่งสัมพันธ์กับดวงดาวเศร้าและดาวยูเรนัสเหตุห้เกิดเรื่องวุ่นวายในเดือนสิงหาเป็นเดือนที่สภาพอากาศมักจะฮอนก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมศาสตร์อันดับที่6เบลวิดคำสาแม่มดเบลเป็นคำสาที่เกิดขึ้นกับตระกูลเบลในเมืองอาดัมารัดเคนเนสซีอเมริกายิางสลาซื้อเคสเบลซึ่งเป็นเพื่อนบานของตระกูล ซึ่งนางในกูดแคนไล่เมื่อตะกูลเบลได้ขู่นางในการซื้อค่ายที่ดินดังนั้นกนตายนางจึงได้ทราบแซงว่าถ้านางตายจะเป็นพี่เฮียนหมาหเบิงตั้งแต่นั้นมาครอบครัวของเบลต้องประสบเคาะกรมต่างๆนานาจากปรากฏการ์พี่โพสเตอร์กายที่มักกันแกงหรือทำลายข้าวของในบ้านเหตให้ข้าวของแตกกระจายแมะทางตอนสมาชิกในครอบครัวตายพี่ก็ยังโลห้องเพียงย่างเหลืองลา เลดังเหงาจุดจนุวกวุ้นพิธีศพคนสุดท้ายออกจากงานฟังจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้น,นกลายเป็นเข้าโครงในการสร้างนั่งในปัจจุบันคือแอนด์อเมริกันฮวนติงในปี2006และเดอะเบลวิดฮวนติงในปี2004อันดับที่5เปเล่เคิร์สเทปเปเล่เป็นเทปในตำานานที่เราวาเทปองนี้จะบ,บพอใจลายห้างหนักท่องเที่ยวทางใดที่หยิบหินสายหรือหินผูเขาไฟออกจากเกาะฮาวาย โดยบริได้ห้าอนญญาตท่านเลยทราบเสียงไพ่กตามเที่ยวหินอ,อกจกกักเกาะจะมีเตโซหายเต่ในขณะเดียวกันกรมเสือทีวาฮักส่งหินกลับไปอย่างทีกข้องมันทางพัสดุไปสนีเพวกเขาจะโซกดีตอกลับมาดังนั้นทุกวันนี้ยังมีผู้ประส송บ่ออกนะงน้ำส่งพัสดุไปสนีบรรจุก้อนหินลาวาเปลือกหอยและแม้แต่สายเม็ดเดียวกับคืนสู่เกาะเป็นจนวนหลายซึ่งคงจริงแล้วการเห็นแบบนี้กทบ่อวาเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย วาด้วยการเอาเฮทาออกจากส่วนแห่งสหรัฐอเมริกาอันดับที่4คลายยิ่งบอย The c l ย y ่งบ b o y หรือภาพสุดเด็กห้องไ้เป็นตำลานของประเทศอังกฤษที่เสวาฮัตบานใดมีรุบสุดเด็กสายที่าทวาดโดยจีบาโกลินจิตรกรสวสเปนอยู่ที่บาลล้บานลรากอบ้านนั้นจะมีแต่ก่องโซโค,คายแมภาพเหล่านั้นจะเป็นภาพกอบป,ปีกัตาบคำสาบดีได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อสีกันยาในปี1นึ5ป เมื่อนังสื้อพิมพ์เดอะซันได้รายงานเรื่องประหลาดในระหว่างที่พวกเขาได้ไปดับเพลิงในบ้านองปะสาชนว่าพวกเขาได้เห็นภาพเด็กสายที่ห้องห้ในบ้านที่ทึกไฟไหม้มาแล้วนับครั้งบ่ถ้วนแต่พอเพลิงสงบลงภาพเหล่านั้นได้ง่ายน่าขึ้นและจะบ่ถทึไฟไหมแม้แต่น้อยเดียวหลังจากมีข่าวผู้อ่านจากทั่วทุกสารทิศได้ส่งจดหมายเล่าเรื่องราวให้หายที่พวกเขาคิดว่าเกิดเพราะคำสาบจากรุกภาพสุดนี้มาให้กับสำนักนังสื้อพิมพ์เดอะซันบ่กว,ว่าจะเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ ความเจ็บป่วยการเสียชีวิตของคนในครอบครัวย่างกระถันหันบางสบับราว่าภาพสามารถขยับได้เองเรื่องหูภาพเหตให้ลูกล้านในบ้านยานกัวเจ้าของจดไม้สบับหนึ่งราว่าเขาพยายามเผาภาพเด็กใส่ห้องให้ที่เข้ามีในปรกากฏว่าภาพนั้นโบมัจนเขาโบก้กาที่จะทำลายมันอีกเป็นครั้งที่สองอันดับที่สามบางกาสาปปักหักพังที่มีซื่อเสียงคือบางกาซึ่งได้ขึ้นซื่อว่าเป็นสถานที่พิสิง ที่ตองคำสาบที่เป็นตายานจนรัฐบาลในปักปลายว่าสถานที่แห่งนี้โคตรมาในช่วงอาทิตย์ขึ้นอากหลังจากพระอาทิตย์ตกดินให้หีบออกจากสถานที่แห่งนี้อย่างเข็งขัดและห้ามเขาเพราะดังนั้นอาจจะบ่มีชีวิตรอดกลับมามีเรื่องเล่าขานกันว่ามีจอมขมังเวทลงหักเจ้ายิ่งจึงคิดที่จะใช้มนต์ดำให้เจ้ายิ่งนั้นมาลงหกักตนโดยจะเสกที่โวดนํำหอมแต่ขวมนั้นแตกเสียก่อนคนใส่ได้เร็วก้คนยิ่นใส่ขวดแตก คำสาบยึงอยู่ในก้อนยิ้มเถต่อมาโคเกิดเหตุอาเพศลังขาบานทุกร่งในเมืองแห่งนี้พันตลาดโดยผู้อุสาเหตุแลอเมื่อสร้างใหม่ลังขาก็จะกลับมาพัางอีกต่อมาเกิดการตตอสู้ระวางบังกาและอาจับกาเหตุให้คนที่อาศาัยอยู่ในบังกาตายหมดจากนั้นเองสถานทีน่นี้จึงเป็นูน้์รวมของพูดพี่ปีศาจอันดับที่สอง The Iceman The Iceman เป็นมัมมี่ที่มีสภาพสมบูรณ์ พงศัยอายุ5,300ปีมาแล้วโดยพบในเดือนกันยาปี1 9 9 1ในผูเข้าแอลมัมมี่ดังกล่าวเต็มไปด้วยเรื่องประหลาดและน้าพิศวงบอกว่าจะเป็นสาเหตุการเสียวิตว่าเขาตายเพราะอุบัติเหตุหรือทฤษฎากรรมแต่น้าพิศวงไปกว่วนั้นก็คือมีคำสาบเหมือนกับคำสาบฟาโรด,ด้วยโดยเซอร์ว,ว่าไพคก็ตามที่เกี่ยวข้องกับมัมมี่ตนนี้บอกว่าจะเป็นคนค้นพบหรือคนตรวจสอบจะตายอย่างลืมลับ โดยมีเหยื่อที่ตายไปแล้วเพราะคำสาบนี้ทั้งหมด7จลายอันดับที่ 1. RMS ไททานิกหลังจากที่เหยื่อไททานิกเหยื่อเดือดมหาสมุทรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกในเวลานั้นได้จมลงมีข่าวลือเบรกว่ามีคำสาบยุทเธิเหยื่อโดยเฉพาะเรืเ่องของมัมมี่จ้ายิ่งอเมลา่าู้ที่อศัยอยู่เมื่อ1 5 0 0ปีก่อนคิดประกาลและเมอ่อนางได้เสียชีวิตลงศพของนางได้ถูกบรรจ,จุลงในหลงศพไม้ที่ตกแต่งสวยงามและถูกฝังในสุสาลักซอ และในปี1890สายนุ่มสาวอังกฤษ4คนได้เดินทางไปเที่ยวลักซองและถือสักสวนให้ซื้อฮิบมัมมี่ฮิบหนึ่งทุกคนที่เกี่ยวข้องพบแต่กลมโศงหายเลวปฏิเหตุแม้แต่ผู้ที่ถือ่อหลงศพทั้งสองคนก็คาหากักปองพร้อมกันด้วยและนั้นก็คือ10อันดับของคำสาปอาท่านคงโลขอบใจที่ฟังคลิปว้เมาจนจบอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งเพื่อที่จะเป็นกำลังใจและจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปของพวกเขา